สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องครูใหม่สายทุ่ง แล้วก็ช่องอีสานอินดี้นะครับ ทั้ง ยูทูบ แล้วก็ Facebook นะครับมื้อนี้นะครับครบรอบมือที่สามแล้วนะครับ ที่ผมฉีดยาไป ผมเอายามาทดลองนะครับเอาทดลองเมือง ว่า ใส่น้ำน้อย อันนี้ถังสองร้อยลิตรนะครับใส่น้ำร้อยหกสิบลิตรนะครับสิลองทดสอบเบิ่ง ว่าปริว่ายานี่ สีเข้มข้นขนาดใดนะครับ <coughs> นี่นะครับสามมือนะครับนี่กำลังเริ่มเหี่ยวแล้วละ ไอ้ที่ผมใส่เต็มถังนะครับสองร้อยลิตรเต็มขอบถังเป๊ะเลยนะครับ บ่ตายนะครับหญ้าบ่ตาย แต่ที่ยานี่เจือจางเกินไป ครับลดปริมาณลงมา ลองทดสอบบงก่อนนะครับถ้า ยังบ่ได้ผลอีกก็สิลดลงอีกนะครับ บ่ลดก็จะเพิ่มยาขึ้นไปอีก นี่นะครับ ผมมาเปรียบเทียบเบื้องนะครับ ระหว่าง ร้อยหกสิบลิตร กับ น้ำ ขอนถังนะครับเมื่อผมใส่ ยาเข้าไป นะครับเข้มข้นนะครับเข้มข้นแล้วล่ะระหว่างน้ำนี่ บัวเป็นสีขาวครับโอ้เป็นสีขุ่นๆแล้วล่ะนะครับยา ชนิดเดียวกันนะครับขุ่นๆแล้วล่ะนะครับ นะครับ พาพี่น้องยางไปเบิ้งนะครับ อ้อยนี่ถูกเหลืองนะครับใบเหลืองเลยนะครับเพราะว่า บ่ถูกมันกับอะไรใช่ไหมแต่พี่น้องเนาะ <laughs> หญ้ามันสูงครับหญ้ามันสูงเลยหัวเข่าครับบางจุดนี่ เกือบถึงเกือบ ถึงว่าถึงก้นนะครับถึงก้นนี่แหละ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องขีดสูง นะครับเหลืองกับสีเหลืองแทกมือนะครับใบแหมใบใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวไปในแหมเลย ที่ผมขีดมาแล้วนะเต็มเลยนะครับพูดนะครับฟังผลเขียวๆอยู่ไกลนะครับเปรียบเทียบไปน้องเบิ้งกัน เดี๋ยวผมผมพาไปเบิ้งนะครับพาไปเบิ้งแปลงที่ผมขีดไปแล้วที่ที่บอกว่าใส่ ใส่น้ำแค่น้อยเดียวนะครับน้อยเดียวประมาณเครื่องถังนี่ละหรืออาจจะ น้อยกว่าเครื่องถังนะครับ ครับมันที่ เป็นประการได้นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับ มาเลยครับมาเลย นะครับแปลงที่กันนี่ละนะครับบ่ได้ห่างไกลกันขนาดนั้น อันนี้ผมขีดไปสองมือที่แล้วนะครับสองมือที่แล้ว นี่นะครับเข้มข้นนะครับเข้มข้นเนี่ยเข้มข้น อันนี้นะครับขีดใส่ในสามเป้ครับฝนตกใส่ บ่อตายนะครับบ่อตายฝนตกใส่ นี่นะครับที่ ชื่อว่าได้ผลดีนะครับนี่มาพี่น้องมาเบิ่งนี่ นี่นะครับตายเรียบเลยครับตายเบิดเลย ครับบ่ได้เป็นหญ้าขน ครับตายนะครับ ทีนี้อยู่ประมาณจะเก้าสิบ ได้ผลประมาณ เก้าสิบ หก ถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ โอ้ยแปลงนี่นี่ ไหน้ำโอ้ยพันนี้บ่ได้ไหน้ำนะครับบ่ได้ไหน้ำ บ่ได้ไหน้ำครับ ก็เลย เกิดซ่าครับเกิดซ่า ครับเริ่มเกิดครับ ตอนช่วงนั้น โมมีนะครับ <laughs> โมมีห่างกันโอ้ยจะได้บ่เนาะอ้อยเนาะ มันก็เสียเวลานะครับมันเสียเวลาฟังทั้งพุ่นนะครับไหน้ำโน้นะครับอันสี่ไรกว่าๆอันนี้สี่อันนี้สองไร สองไรสองงาน กับแปลงนี้นะครับ แปลงกันไปตั้งแต่สามแปลง บุกสามเทือนะครับสามเทือ การตายดีอยู่นะครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ประมาณเก้าหกเปอร์เซ็นต์นี่แหละ ฝนตกดูนะครับฝนตกดูหญ้ากะ เกิดมาคือเก่านะครับ คุ้มไว้กับบุยู แปลงข้างล่างกำลังเริ่มไหลนะครับหญ้านะครับ ทยอยขีดไปเรื่อยๆ ครับปุ๋ยใส่ให้มันคุ้มหญ้าได้ แปลงข้างบนที่ผม ไอ้ บอกพี่น้องเมื่อกี้นะครับที่ว่ามัน <laughs> ขีดได้สามมือแล้วมาเบิ้งนะครับมาเบิ้ง ว่าได้ผลเป็นจังไหนเนี่ย อันนี้กำลังเริ่มเกิดนะครับกำลังกระแรงกันมานะครับนี่นะครับ นี่ เริ่มเกิดเริ่มโผล่มาเรื่อยๆนะครับแต่เสียเวลา เสียเวลาหลายนะครับเสียเวลาหลายเลย ก็ถือว่าตายดีอยู่นะครับ แต่ค่ายาหมดไปหลายพันแล้ว หลายพันแล้วนะครับอันนี้เหลือค่าปุ๋ยอีกมาเนี่ย ปุ๋ย ห้องพื้นทุกแปลงนะครับสามแปลงนี่สิบ สิบ เอ็ดไร่นะครับ ห้องพื้นไปแล้วครับห้องพื้นรอบนึงแล้วแต่เริ่มปลูกแล้ว นี่นะครับ เพิ่งแปลงนี้นะครับแปลงนี้บ่ได้คุ้มนะครับบ่ได้คุ้มแต่เริ่มต้น เลยเจอปัญหาเลยปัญหาใหญ่เลย นี่ครับรอบที่สองแล้วฉีดยา เจอปัญหาใหญ่ <laughs> จะได้เป็นบทเรียนนะครับจะได้เป็นความรู้นะครับเป็นวิทยาทานให้พี่น้องได้ ได้ศึกษานะครับไป เรียนรู้ต่อๆไปสำหรับผู้ที่ ทำการเกษตรนะครับปลูกอ้อย ทั้งนี้กับไก่โรงงานนะครับประมาณจากสิบโลนี่แหละไก่โรงงาน ในเขต โรงงานอ้อยพอดี มีทั้งอ้อยทั้งข้าว ข้าวนาปีข้าวนาปัง จะมีการหมุนเวียนตลอดนะครับ ถ้ามี <laughs> มีการเหตุการณ์ทางงานอยู่ตลอดนะครับ ทั้งบางคนก็จะปลูกผักนะครับปลูกผักบ่บ่ได้เฮ็ดให้บ่ได้เฮ็ดข้าวนะครับบ่ได้เฮ็ดข้าวเฮ็ดอ้อยก็ ปลูกผักปลูกแตงบ่ยังขายตลอดเบิดปี ครับสลับหมุนเวียนกันไปนะครับแต่ละคนแล้วแต่ความถนัดของไผของมัน นี่กะเดือนพฤษภาแล้วนะครับ ใกล้จะกลางเดือนพฤษภาแล้ว เข้าหน้าฝนเต็มเต็มเต็มตัวแล้วนะครับ นี่นะครับที่ผมขีดไป <laughs> นี่นะครับพี่น้องนี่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 ผมขีดที่ผมขีดไปไอ้ ก็แปลงข้างล่างนะครับแปลงกลางนะครับผมว่าเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับตายเรียบไปค่อนเงา ฉันมาฉันมาขีดนะครับหมองนี่เนี่ยรับรองว่า อ้อยนี่ ใบใหม่เบิดนะครับเพราะใบใบอ้อยมันเขียวนะครับอ้อยกำลังงามนะครับใบเขียวเลย เพิ่งได้กินปุ๋ยนะครับ ที่ ห้องห้องก้นไปแล้วเนาะห้องห้องก้นเลย ที่ตอนปลูกนะครับตอนเริ่มปลูกปลา เหลียงเลยบัดนี้อ้อยนะครับจากที่เขียวๆเหลียงเลย ครับ เออเนี่ยละมือผมจะมาจัดการตัวนี้ครับนี่นี่นี่นะนี่ นี่มองทางรถนะครับนี่ทางเดินทางยางนี่แหละมองนี่ละ ติดกับ เบียนพอดีนะครับ ปลูกม้อนไว้นะครับตรงนี้ละจะมาจัดการมื้ออื่นเช้า เมื่อวานนี้ฝนตก ก็เลยบ่ได้มา ครับ เลยบ่ได้มาขีดตอนเช้า มันยากยากนะครับเละตุ้มเปียดินเหนียว ติดบูดติดอย่างมันนึงมันนึงเลยนะครับติดใบอ้อย เหยียบยอดอ้อยลงฝังดินก็มี <laughs> นะครับก็เลย ยังบ่ทันได้ มานะครับก็เลยพรุ่งมื้ออื่นพุ่นละตอนเช้า จะสิตายว่าตายโอ้นะครับหญ้าก็ได้ ฝุ่น นี่ครับขีดไป อันนี้เมื่อวานนี่ ตอนเช้านะครับตอนเช้าเริ่มเหี่ยมๆเนี่ยแล้วล่ะเริ่มเลี้ยงๆเนี่ยแล้วล่ะ ใหญ่ไว้นะครับดอกอุบาทอุบายหลีผมขีบรอดมันเลยว่าตาย ใส่ยาใส่น้ำไหลเกินไปนะครับรู้ปัญหาแล้ว ฝากพี่น้องไว้นะครับเด้อนะครับไปน้องอ้อมอกอ้อมใจ ฝากพี่น้องกดติดตาม กด แชร์ เราก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่ผมอัพโหลดคลิปปุ๊บนะครับขึ้นไปก็ที่มี กริ่งขึ้นมาเนี่ยพี่น้องรับชมเลยครับทั้งช่อง YouTube ช่อง Facebook ครูใหม่สายทุ่งแล้วก็อีสานอินดี้ครับฝากไว้ ครับทั้งคลิปใหม่ทั้งคลิปเก่านะครับ ผมอัพโหลดไป สำหรับวันนี้นะครับไปก่อนเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ